สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องช่างยนต์คนเก่งนะครับ วันนี้ก็ ผมพามาถอดดุมล้อหน้านะครับ ของเจ้า Nissan March นะฮะก็ คันนี้นะครับถอดเพื่อไปเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ตามอายุการใช้งานฮะซึ่งวันนี้ผม มาสาธิตแค่การเอาคอม้าออกแล้วกันนะครับ อ่าโอเคครับงั้นเริ่มเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มจากการถอดล้อก่อนนะฮะ อ่าต่อไปก็คือการถอด เบรกนะครับก็ ผมก็จะทำการถอด ทั้งชุดเลยนะครับคือ ชุดเบรกนะครับ ก็ ทางนี้จะมีน็อตยึดแค่สองตัวนะครับก็ทำการถอดออก ตามปกตินะฮะ อ่าแล้วก็ นำ เบรกเรานะครับทั้งชุดนะฮะ ตรงนี้นะครับ แนะนำเลยนะฮะ ขึ้นเอาไปนะครับ เอาไป มัดไว้นะครับหรือยึดไว้นะครับเพราะว่า ถ้าล้างไว้นานๆนะครับสายอ่อนของเรานะครับจะมีโอกาสนะครับเสียนะครับ ถ้าเป็นรถเก่านะครับ สายอ่อนที่ มีอายุที่เยอะอยู่แล้วนะครับก็ จะมีโอกาสเสียได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการเอาจานเบรกออกนะฮะก็จุดนี้ไม่มีอะไรยึดนะครับมันดึงออกธรรมดานะฮะ จานเบรกนะครับก็ ไม่มีอะไรนะครับดึงออกตรงๆก็หลุดแล้วครับ อ่านะจุดนี้ผมก็จะทำการถอด ต่อนะครับ อ่ะก็ ผมจะทำการถอด ลูกหมากนะครับที่ ปลายแหลกเรานะครับ อ่าก็ขออภัยนะครับอันนี้ใช้บล็อกลมนะครับ อ่า อ่าตรงจุดนี้ผมแนะนำอีกนิดนึงนะครับน็อตนะครับไม่ต้องเอาออกนะครับ ไม่งั้นเวลาเราตีนะครับ เกิดเกิดเราตีพลาดขึ้นมานะครับ ไปโดนหัวน็อตนะครับทำให้หัวน็อตเยินนะฮะ คือใส่ไว้อย่างน้อยตีพลาดก็มีโอกาสเสีย ได้ยากกว่านะครับอ่านี่นะครับ หลุดแล้วนะฮะ อ่า ผมก็ทำการถอดต่อเลยนะครับ ตรงนี้นะครับไม่มีหลักการอะไรเท่าไหร่นะครับ จะถอด น็อตเพลาก่อนก็ได้
ต้องยิงที่นี่ก่อน
หรือ จะถอด น็อตโช้คก่อนก็ได้นะครับ อ่า แต่ตามหลักแล้วนะครับควรถอด
น่าจะได้
ตามหลักที่จากประสบการณ์ที่ผมทำมานะครับ แล้วจบงานง่ายนะครับ ก็ควรถอดน็อตเพลาก่อนนะครับ โดยน็อตเพลานะครับ ก็จะมีกิ๊บล็อกอย่างนี้นะครับ ก็จะต้องทำการถอด กิ๊บล็อกออกก่อนนะครับ อ่ะ
พี่ดำไม่แม่นเว้ย
ก็ ตรงนี้นะครับ น็อตเพลานะครับ ใช้เป็นเบอร์สามสิบนะครับ อ่า ย้ำเข้าไปนิดนึงนะฮะ
เหลี่ยมมันได้ปะวะ
เพื่อความชัวร์นะครับ อ่า วิธีถอดก็ <laughs> รถญี่ปุ่นทุกคันนะครับ หมุนทางด้านซ้ายนะครับ คือการถอดน็อตนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ย้ำย้ำนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า ไม่เคยถอดนะฮะคันนี้ อ่า หลุดแล้วฮะ อ่า ต่อเลยนะครับ
ใช้ตัวถอดมูเล่เอาออกอ่ะ
ผมก็จะไปทำการถอด ทางด้านบนคอม้าเรานะฮะ ก็ไปถอดน็อตนะครับ น็อตที่หูโช้คล่างนะครับ
ยี่ ยี่สิบเอ็ดนะมั้งอ่ะ
มีสองตัวนะครับใช้
ยี่สิบเอ็ดยี่
อ่า ประแจแหวนนะครับ ในการ จับด้วยนะฮะ
ตามอย่างเดียว ตามอย่างเดียว
ตามแล้ว เช้า
อืมบอกให้เอา
บอกแกมันเลยอะ บอกพี่มาลูกน้องพี่มาทำถั่ว ไม่อยู่ประจำ
อ่า หลังจากนั้นก็ ผมจะทำการ ถอดทางด้านบนก่อนนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ถ้า มีติดขัดนะครับ ก็ เขย่าเขย่านิดนึงนะครับ เพื่อดึงน็อตออกนะฮะ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการข้ามไปเลยนะครับ
ผมยิงตัวเมียร้อยหมดเลยนี่หว่า
ถอด น็อตลูกหมากตัวล่างนะครับ ตัวล่างนี่ใช้เป็นประแจเบอร์สิบสี่นะครับ เป็นบล็อกนะครับ อ่า ยิงออกได้เลยนะฮะ อ่ะก็ ตัวนี้นะครับไม่ไม่แข็งมากนะครับใส่หัวน็อตนะครับช่วยเคาะๆนิดนึงก็ออกแล้วนะฮะ อ่ะโชครุ่นนี้นะครับก็จะมีหูยึดตัวบนนะครับก็ต้องทำการ เอ่อ ใช้อะไรช่วยงัดนิดนึงนะครับให้หลุดจาก ตัวยึดนะฮะ
โอ้โห
เห็นไหมครับ
นี่มันล็อกหูบนนี่
คอม้าด้านบนนะครับก็จะ ยึดอยู่บนหูโชคนะครับ
ทำไว้แบบมาตรฐานเลย
เพราะฉะนั้นต้องใช้อะไรช่วยงัดออกนิดนึงนะครับเพื่อให้ หลุดออกมานะครับ เห็นไหมครับอ่า จบแล้วครับอันนี้คือขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่เอา ด้านบนนะฮะ อ่ะก็ต่อไปนะครับผมก็จะตอนนี้คือปัญหาคือเพลานะครับ
ต้องตีแหละ
มันมันติดอยู่นะครับอันนี้ผม ตีให้แค่รู้สึกว่ามัน
อ่ะ
สะเทือนแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือมันขยับแล้วนะครับไม่ไม่ได้ถ้ารู้สึกว่าตีแล้วไม่ไปเลยนะครับให้ใช้ตัวดูดมูเล่ตัวใหญ่นะครับ
ตีหน่อย มันเดินแล้วแหละพี่
ช่วยดันออกนะฮะตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้มันก็เดินเลยนะครับผมใช้เหล็กส่งนิดนึงนะครับ ตีเฉพาะตรงกลางนะครับไม่ให้ โดนเกลียวนะครับไม่งั้นต้อง นำเกลียวไปทำใหม่เลยนะครับตรงหัวเพลานะฮะ
มัน
อ่าอันนี้หลุดแล้วเห็นไหมครับ อ่าส่วนตัวล่างนะครับ นี่ตัวล่างทีนี้ง่ายเลยครับตัวล่างเราไม่ได้มีอะไรมากมายครับ อืม
รู้แล้วใช่
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เออรู้แล้ว
อืม ตัวล่างนะครับก็ ตีที่ปีกนกล่างนะครับก็หลุดแล้วนะฮะ อ่าตีแบบนี้นะครับตีที่ปีกนกนะครับป๊อกป๊อกอ่าหลุดแล้วฮะ อ่านี้นะครับ จบแล้วนะครับก็ได้คอม้าออกมา
หยุด
อัดลูกปืนแล้วนะครับอันนี้ผมขอข้ามวิธีการอัดลูกปืนไปเลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับ อ่าหรือวิธีการถอดใส่ลูกปืนนะครับมีคลิปให้ดูมากมายนะครับ ก็ถอดออกมาแล้วนะครับสองข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนคอม้านะครับอยากเปลี่ยน ดุมลูกปืนนะครับยกทั้งยวงนะครับ นี่เลยครับถอดมาแบบนี้นะครับของใหม่เอามานะครับใส่ได้เลยนะฮะ ตามที่ถอดเมื่อกี้เลยนะครับก็ยังไงวันนี้มากันเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนดูนะครับยังไงมีอะไรสงสัยนะครับหรือท่านใดนะครับมี อยากรู้อะไรนะครับติดต่อผ่านเพจนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ อ่ามากันเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนดูนะครับสวัสดีครับ